สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช โดยเมืองนวัตกรรมอาหาร หรือว่า Food Innopolis ร่วมกับ Food Factors บริษัทในเครือบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด และ KCG Corporation จัดพิธีเปิดงานการแข่งขันประกวดนวัตกรรมอาหาร Food Innopolis Innovation Contest ปี 2020 ในหัวข้อ Local Ingredient วัตถุดิบพื้นถิ่น และ Future Protein โปรตีนแห่งอนาคต เพื่อสนับสนุนให้กับนิสิตนักศึกษาระดับปริญญาตรี และบัณฑิตศึกษาในสาขาที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีอาหาร รวมทั้งอาจารย์นักวิจัยและบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจจากทั่วประเทศนะครับ หรือกลุ่มคนที่มีแนวคิด หรือผลิตภัณฑ์นวัตกรรมอาหารต้นแบบ ได้มีโอกาสประยุกต์ใช้ความรู้ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ตลอดจนความรู้ทางธุรกิจในการสร้างนวัตกรรมด้านอาหาร โดยปีนี้มีทีมผ่านเข้ารอบสุดท้ายจำนวน 31 ทีมแบ่งเป็นรุ่น Lightweight นิสิตนักศึกษาระดับปริญญาตรี 16 ทีม และรุ่น Heavyweight นิสิตนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา อาจารย์ นักวิจัย และบุคคลทั่วไปจำนวน 15 ทีมนะครับ งานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2563 ณ ลานเฮริกการ์เด้นชั้นที่ 5 ห้างเอ็มควอเทียร์ กรุงเทพมหานคร โดยพิธีเปิดได้รับเกียรติจากดร.ธิตาภา สมิตินนท์ รองผู้อำนวยการ สวทช และผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการเทคโนโลยี TMC พร้อมด้วยดร.อัครวิทย์ กาญจนโอภาส รักษาการผู้ช่วยผู้อำนวยการ สวทช และผู้อำนวยการเมืองนวัตกรรมอาหาร พร้อมคณะผู้บริหาร หน่วยงานสนับสนุนหลักการจัดงาน Food Factor เข้าร่วมในพิธีเปิดงานพร้อมร่วมชมงานในครั้งนี้นะครับโดยดร.อัครวิทย์ กาญจนโอภาส รักษาการผู้ช่วยผู้อำนวยการ สวทช และผู้อำนวยการเมืองนวัตกรรมอาหาร เปิดเผยว่าเมืองนวัตกรรมอาหารหรือว่า Food Innopolis เป็นโครงการของรัฐบาล ภายใต้การบริหารจัดการโดย สวทช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม มุ่งหวังที่จะสร้างพัฒนาและยกระดับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมนวัตกรรมอาหารทุกระดับ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และนำพาประเทศไปสู่การสร้างเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม จึงจัดให้มีโครงการประกวดแนวคิดนวัตกรรมอาหาร Food Innopolis Innovation Contest ขึ้น ซึ่งปีนี้จะเป็นครั้งที่ 3 ภายใต้การดำเนินงานโดย FI Food Innopolis Accelerator แพลตฟอร์มเร่งรัดพัฒนาผู้ประกอบการอาหาร ร่วมกับพันธมิตรหลัก Food Factors บริษัทในเครือบุญรอดบริวเวอรี่ และได้รับการสนับสนุนจาก KCG Corporation รวมทั้งมหาวิทยาลัยเครือข่ายของ Food Innopolis ทั่วประเทศครับ
ส่วนน้อยของโครงการที่เราทำจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายของเราก็คือ พัฒนานวัตกรรมอาหารของประเทศไทยนะครับเราก็ดูแลผู้ประกอบการทุกระดับ อันนี้เป็นระดับต้นสุดที่เราทำก็คือระดับของน้องๆนักศึกษา แล้วก็ผู้ประกอบการสตาร์ทอัพจริงๆ เรามีเวทีที่ดูแล SME อาหาร from local ไป global เนี่ยเรามีโครงการผัดไทยที่จะติวเข้มอบรมเข้ม แล้วก็ในส่วนของการดูแลภาคเอกชนในการให้บริการด้านการวิจัยและพัฒนานะครับก็ศูนย์ของเราเนี่ยพร้อมทั้งทางด้านโครงสร้างพื้นฐานห้องปฏิบัติการ แล้วก็สถานที่ให้เอกชนเข้ามาทำวิจัยและพัฒนาครับ